ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ยังโหดเลยนะ ศุภณัฏฐ์ เหมา2ช่วย OH รวนถล่มคู่แข่งยับไปถึง 8-0 โดยสโมสร OH รวนทีมชั้นนำแห่งศึกจูเบราโปรลีกในลีกสูงสุดของเบลเยียมต้นสังกัดของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวรุ่งตัวเก่งทีมชาติไทยในช่วงปริสั้นนัดที่ 2 พบกับทางด้านของ KSK Heights เมื่อคืนวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า OH บรวนเนี่ยโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มยับเอาชนะ KSK Heights ไปถึง 8-0 โดยในเกมนี้ออสการ์กราเซียจัดการส่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตาหมายเลข 19 ดาวรุ่งทีมชาติไทยลงยืนตำแหน่งกองหน้าในช่วงครึ่งหลังก่อนที่ศุภณัฏฐ์จะแผงฤทธิ์ทันทีเหมาคนเดียว 2 ประตูพา OH บรวนนำห่างคู่แข่งไปถึง 3-0 นาทีที่ 52 แล้วก็ 4-0 นาทีที่ 69 โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาของเราสามารถเหมาคนเดียว 2 ประตูในครั้งนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันชุดครั้งต่อไปอาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงตลอดไปก็เป็นได้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลออสเตรเลียเจอกัน 2 ครั้งเอาชนะทีมชาติไทยไม่ได้ในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของควันหลงนะฮะหลังเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันศึกฟุตบอล AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 ณ เมืองสุราการาตาประเทศอินโดนีเซียทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภดวลเดือดอย่างสุดระทึกเสมอกับทางด้านของทีมชาติออสเตรเลียไป 1-1 ในช่วง 90 นาทีก่อนจะต้องไปตัดสินแชมป์ด้วยการยิงจุดโทษสุดท้ายทีมชาติไทยพ่ายไปอย่างฉิวเฉียด 8-9 ซึ่งหากนับในเวลา 90 นาที ทีมชาติไทยเองก็พบกับทีมชาติออสเตรเลียไป 2 ครั้งเสมอกันทั้ง 2 ครั้งนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มเสมอกันไป 0-0 รอบชิงชนะเลิศเสมอกันไป 1-1 ซึ่งความรู้สึกของแฟนบอลออสเตรเลียเจอกัน 2 ครั้งเอาชนะทีมชาติไทยไม่ได้ในครั้งนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่าออสเตรเลียดีกว่าไทยแลนด์เพียงเล็กน้อยในครั้งนี้เท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาพวกเราอยู่ในระดับทีมฟุตบอลโลกแต่ว่าชนะไทยไม่ได้อย่างนี้นะคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นและก็ทีมงานโค้ชทุกท่านที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมานาโวสกี้น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งเขาอยู่ในคลาสที่สูงกว่าเกือบทั้งเกมช่างเป็นผลงานของกัปตันทีมเป็นวิธีการที่ดีในการปิดท้ายและการแสดงที่ยอดเยี่ยมของแต่ละคนด้วยชัยชนะจากจุดโทษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งกว่าเราคิดที่เราคิดซะอีกนะคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยออสเตรเลียชัยชนะเหนือไทยแลนด์จากจุดโทษในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรกันขึ้นกับเกมนี้กันแน่อะไรจะขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยนะออสเตรเลียเจเดนส์ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปสู่รอบเอเชียนคัพครั้งต่อไปได้หรือไม่คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางด้านของโจอี้และขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทางด้านของกัปตันเจเดนนาโคสกี้ปีเตอร์นาโคสกี้และก็วิกกี้พวกคุณต้องภูมิใจเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาโจอี้ทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งมากจะชนะพวกเขาได้บอกได้เลยนะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายคอมเมนต์ต่อมาแชมป์ออสเตรเลียหรือเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะเจเดนทำได้ดีมากจริงๆเด็กๆทุกคนพวกคุณคือแชมเปี้ยนคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยออสเตรเลียหนุ่มไทยแข็งแกร่งมากจริงๆในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมามหัศจรรย์ประเทศไทยผู้เล่นเยาวชนพวกคุณนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าออสเตรเลียแฟนๆออสเตรเลียก็ยังยอมรับในความสามารถของทีมชาติไทยชุด U16 ปีของไทยของเราถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันอนาคตข้างหน้าถ้าได้เจอกันอีกครั้งจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ได้ยังไงอาวุธหนักเลยนะพิธิวัฒน์กลางพลังเดนาโม บ้านหลังใหม่ที่ 5 ในครั้งนี้ โดยทางด้านของดิวนักเตะไทยถือว่าน่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งคงหนีไม่พ้นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองกลางตัวเก่งของ BG ปทุมที่เพิ่งจะพาทีมกวาดแชมป์ลีกคัพไปหมาดๆในครั้งนี้แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามตัวเขาเองนั้นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวในวัย 29 ปีในลีกไทยมาแล้วกับยักษ์ใหญ่นับเป็นทีมที่ 5 ในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ โดยเมืองทองนะผมฤดูกาล 2015 ลงเล่นทั้งหมด 3 นัด เทโรฤดูกาล 2016 ลงเล่นทั้งหมด 25 นัด เชียงรายฤดูกาล 2017 ลงเล่น 33 นัด ฤดูกาล 2018 ลงเล่น 46 นัด ฤดูกาล 2019 ลงเล่น 40 นัด ฤดูกาล 2020 ลงเล่น 42 นัด และก็ฤดูกาล 2021 ลงเล่นทั้งหมด 40 นัด ส่วนกับทางด้านของฝั่ง BG ปทุมฤดูกาล 2022 ลงเล่นทั้งหมด 33 นัด ฤดูกาล 2023 ลงเล่นทั้งหมด 37 นัด แชมป์ไทยลีก 1 แชมป์ FA คัพคูณ 2 แชมป์ลีกคัพ 2 ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2 และก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยลีก 1 ส่วนกับทีมชาติถือว่ามีชื่ออยู่ในแผนการของกุนซือทุกยุคทุกสมัยนับตั้งแต่ปี 2019 ทว่าในยุคของอิชิอินั้นเพิ่งจะลงรับใช้ทีมชาติไปเพียงแค่เกมเดียวนัดกระชับมิตรกับญี่ปุ่นช่วงวันขึ้นปีใหม่โดยทีมชาติไทยU23 ปี 10 นัด 2 ประตูแชมป์ซีเกม 1 ครั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ 37 นัดยิงไป 1 ประตู 3 แอสซิสต์แชมป์อาเซียนคัพ 1 ครั้งส่วนกับทางด้านของตับต้นสังกัดใหม่อย่างบุรีรัมย์ต้องการตัวเขาเป็นลำดับต้นๆในฤดูกาลหน้าเพราะเต้พิธิวัฒน์ธรรมกุลกลายเป็นเดียวแรกของทีมแชมป์ไทยลีกโดยนี่คือตัวแทนของพีรดล ฉ่ำรัศมีที่ย้ายออกไป แต่ว่าสุดท้ายแฟนของทัพสายฟ้าต้องหวังจะเห็นเต้ร่างทองกลับมาท็อปฟอร์มกันอีกครั้งเนื่องจากว่ามาตรฐานของตัวจริงทีมนี้สูงมากเลยทีเดียวนะ ไปในว่างานนี้นะผมเจ้าเต้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะฮะกองกลางพลังไดนาโมกับบ้านหลังใหม่ของเขาในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพลังกาญจน์ดราม่าปฏิเสธรับเงินชดเชยจากสมาคมหลังไม่ได้ยอดตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งพลังการ FC ที่เปลี่ยนชื่อมาจากหน้าของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ได้ออกแถลงการไม่ขอรับเงินชดเชยจากกรณีเลื่อนชิงชนะเลิศในศึกช้าง FA คัพเนื่องจากได้รับเงินเพียงแค่ 500,000 บาทจากที่สมาคมตกลงกันไว้ว่าจะจ่ายจำนวน 1 ล้านบาทหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2023 นัดชิงชนะเลิศถูกเลื่อนออกไปลงสนามในวันที่ 15 มิถุนายนเพื่อหลีกทางให้ทีมชาติไทยได้ลุยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบ 2 ซึ่งต่อมาดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ณ ตอนนั้นตัดสินใจขอถอนตัวเนื่องจากยืนยันว่าแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวเพราะฟุตบอลปิดฤดูกาลไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนใจกลับมาแข่งขันกันใหม่เนื่องจากเงินชดเชยที่จะได้รับจำนวน 1 ล้านบาทที่คุยกันไว้ในครั้งนั้นกระทั่งล่าสุดพลังการ FC ออกมาโพสต์อัปเดตถึงประเด็นดังกล่าวอะไรกันครับเนี่ยเรียนคุณดลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยตามที่ทางนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับปากด้วยวาจากับทางสโมสรฟุตบอลดราก้อนปทุมวัน FC เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลื่อนการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศรายการช้าง FA คัพเพื่อที่จะให้ทีมชาติไทยได้มีเวลาเก็บตัวมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้นั้นเดิมทีทางเลขาคุณดลพันธ์รับปากเองกับทีมสโมสรว่าจะชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทและทางสโมสรได้แจ้งผู้บริหารระดับสูงและก็แฟนบอลไปแล้วดังนั้นตามที่เลขานุการคุณนวลพันธ์แจ้งมาในวันนี้ว่าทางคุณนวลพันธ์และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจะชดเชยให้สโมสรเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาททำให้ทางสโมสรไม่สามารถชี้แจงกับผู้บริหารระดับสูงได้แฟนบอลและก็สาธารณชนได้สโมสรจึงไม่สะดวกที่จะขอรับเงิน 500,000 บาทที่ไม่ตรงกับข้อตกลงเดิมและทางสโมสรมีความจำเป็นจะต้องแจ้งกับแฟนบอลและก็สาธารณะเพื่อจะไม่โดนข้อกล่าวหาในการบริหารที่ไม่โปร่งใสทางสโมสรยืนยันว่าได้รับข้อเสนอเงินชดเชยจำนวนเงิน 1 ล้านบาทตามที่ทางด้านของนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งผ่านเลขามาจริงและไม่สามารถรับเงิน 500,000 บาทนี้ซึ่งไม่ตรงตามที่รับปากกันเอาไว้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะดราม่าอีกครั้งกับทางด้านของสมาคมแล้วก็ทางด้านของทางทีมดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีที่มีการคุยกันเลื่อนศึก FA Cup นะฮะที่จะเตะกันในช่วงของฟุตบอลโลกที่ผ่านมานี่เองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะดราม่านี้จะจบลงเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ